นะครับ ท่านอาจจะเคยเห็นหลวงตาในเฟซในไลน์ในทางทีวีวันนี้หลวงตาได้ให้มากราบใกล้ๆเลยนะครับเป็นการ บอกบุญนะครับ แผ่เมตตาให้กับพี่น้อง ที่มาร่วมงานที่มาร่วมสวดมนต์เย็นในวันนี้นะครับ ไม่ถวายปัจจัยนะครับไม่ได้ถวายปัจจัยนะครับถ้าใครต้องการอยากจะสร้างบุญด้วยก็โอนเข้าบัญชีเลยนะครับไม่ไม่รับฝากด้วยนะครับ อ๋อหลวงตาพรุ่งนี้จำวัดเดี๋ยวกำลังมีโปรแกรมอยู่ห่างจากนี้ประมาณสิบสองกิโลนะครับเมื่อกี้ได้เรียนท่านผู้ว่าไปแล้ว หลวงตาจะอยู่กับพี่น้องจังหวัดสงขลานี้ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลผ่านทั้งหมด ห้าอำเภอห้าอำเภอ พี่น้องที่มาร่วมเดินจาริกธุดงค์นะครับที่มาจากนครพนม อ๋อ อ๋อวัดน้ำน้อยนอกนะครับพรุ่งนี้นะครับอ่าพรุ่งนี้ จำวัดอยู่ที่วัดน้ำน้อยนอก เออครับผมไปดูมาแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาได้นั่นแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวฟังรายละเอียดพรุ่งนี้นิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับ พรุ่งนี้ตื่นตีสามอีกนะครับหลวงตานะครับแล้วก็ทำวัด แล้วก็สวดมนต์ใครอยากได้บุญเยอะๆก็ประมาณตีสามนะครับ มานั่งสมาธินะครับ เข้าใกล้ๆก็ได้นะครับใกล้ๆเลย ถ้าท่านใดไม่รีบก็เดี๋ยวสักครู่ก็ถ่ายรูปก็ได้นะครับเผื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มา เมื่อกี้นี้ก็มีช่องอมรินทร์นะครับช่องสามนะครับได้เข้ามาสัมภาษณ์ผมอยู่นะครับก็ฝากกันไปด้วย เพราะว่าการธุดงค์ครั้งนี้เป็นการมา ร่วมสร้างนะครับพุทธศาสนา มีจิตศรัทธานะครับที่ศรัทธากับหลวงตาบุญชื่น เมื่อกี้นี้ได้บอกไปแล้วนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญใหญ่กับหลวงตา ในการสร้าง อาคารให้กับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็สถานที่ราชการนะครับทั่วประเทศอันนี้ครับทั่วประเทศ
มาจากนครพนม ไม่ได้รับผิดชอบไป เอาให้คนแก่คนชราคนพิการคนท้องคนป่วยเด็กเล็กให้ท่านบริจาคให้เลย แต่ที่เหลือมาถึงวัดที่ที่พักแล้วให้ตั้งโต๊ะเป็นโรงทาน ให้มาทำวัดถ้าอยากได้เอาไปหยิบหยิบเอาไปกินไปขบไปสันไปพิจารณา ตื่นเช้ามาเราไปตัวเปล่าไปแต่รถเปล่ามันไม่เอา ถ้ามันเหลือก็ฝากไว้ที่วัดอีกไหนที่มันเป็นหน้าขบหน้าสัน เราไปถวายให้ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ที่วัดที่เราไปพัก อันเป็นกับข้าวแบนหรือว่าขนมนมเนยอันว่าเอ็มร้อยที่มันเป็นแพ็คอยู่นั้น เอาไปไว้ครูบาอาจารย์ท่านพิจารณาอยู่ที่วัดมาถึงแล้ว ส่วนน้ำแต่ละวันได้หลายคันรถ อันนี้ก็ฝากไว้กับหน่วยกู้ภัยที่เดินตามให้บอกกันด้วยแล้ว หมดเขตหมดช่วงแล้วก็บอก เขตที่รับผิดชอบต่อไป ว่าหลวงตาให้คำแนะนำมาอย่างนี้บอกนะบอกอย่างนี้ทำความดี บอกให้ทำความดีตรงไหนมันขาดแคลนน้ำเอาไปบริจาคไปถวายให้ท่านพิจารณาจะเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กอนามัยโรงพยาบาลสถานีตำรวจวัดก็แล้วแต่หรือมีโครงการน้ำท่วมเข้าไป อนุเคราะห์สงเคราะห์กันบอกล่วงหน้าไว้ก่อนถ้าคนไหนท่านมาขอ เออการน้ำท่วมหรือว่าโรงเรียนครูอาจารย์ท่านมาขอเอาให้ อันนี้เรามีความเมตตาเราเราไม่สักไม่กักไม่ไม่สะสมไว้ ว่าเอาไปมากก็ติดรถไปมากก็หนัก หลวงตามอบหน้าที่ให้ท่านท่าน ที่เดินตาม ให้ดูแลช่วยกันเป็นหูเป็นตา เอาไปทำความชั่วในสิ่งที่มันไม่ชอบก็เป็นคำของท่านตาบอกแล้วทำความดี หลวงตาไม่ส่งเสริมให้ถ้าคนทำลักษณะนั้น ถ้ามีความผิดขึ้นมาหลวงตาก็จะว่าบอกแล้วทำความดีแต่ท่านทำความชั่วก็เรื่องของท่านนะ จับได้ไล่ทันแล้วก็บาปกรรมของท่านนั่นแหละ กรรมมีจริงบุญมีจริง บาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง มรรคผลนิพพานมีจริงถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าคนนั้นไม่เชื่อก็ทำไปก็แล้วแต่ท่านอันนี้ตัวใครตัวมัน ตาบอกแค่นี้แหละ ทำความดี มาพบข้ามภพข้ามชาติทำความชั่วกับข้ามภพข้ามชาติติดตัวเราไป ถ้าใครอยากได้ก็ทำเอารู้แล้วก็ว่าโตกันหมดแล้ว บอกแค่นี้แหละ นะขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนด้วย
สาธุ
เอาหลับฝันดีเด้อทุกท่านทุกคนเด้อ
ครับสาธุ